ครับสวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้ก็จะมาแนะนำนะครับ ก็ เป็นของหลวงพ่อเกษมนะครับ เป็นพระผงนะครับ พิมพ์ทรงระฆัง นะครับของหลวงพ่อเกษมเขมโก รุ่นครบรอบแปดสิบปีนะครับ จะมีการตอกโค้ดหรือปั๊มโค้ดทีหลังนะครับ อยู่ด้านข้าง ด้านข้างนี่ครับซ้ายหรือขวานะครับ ถ้าเพื่อนๆเจอก็ ลองเช่ากันดูนะครับราคาไม่แพง สามสี่ร้อยบาทก็จะมีขนาดเล็กและขนาดใหญ่ แต่ที่สำคัญก็ต้องดู ให้คมๆแบบนี้นะครับตาเส้นหน้าผากก็ต้องคมๆแบบนี้ต้องหน้าแบบนี้นะครับถ้าไม่ใช่หน้าแบบนี้ถือว่า ไม่ใช่นะครับอย่างผมนี่ก็ เป็นการหุ้มเดิมเลี่ยมเดิมมาจากวัดเลยนะครับดูด้านหลังครับ เป็นพระเนื้อผง ก็จะเขียนว่าครบรอบแปดสิบปี จะมีรูปสิงห์นะครับแล้วก็ เขียนว่ายี่สิบแปดพฤศจิกายนพศสองห้าสามสี่ จะมีขนาดเล็กและขนาดใหญ่ ขนาดเล็กผมไม่ได้พามานะครับ วันนี้ก็ติดแต่ขนาดใหญ่มาก็เลยนำมาให้เพื่อนๆดู เนื้อผงก็ต้องบอกว่าเป็นค่อนข้างที่จะละเอียดก็ มีมวลสารข้าวก้นบาตรของหลวงพ่อนะครับ ข้าวก้นบาตรรวมถึงก็ จีวรและเกศาของหลวงพ่อ เหมือนกับพระ พิมพ์เมื่อกี้ที่ผมได้ลงไปในคลิปที่แล้วนะครับ ก็คือเป็นทรงยืนฉลอง รูปหล่อของหลวงพ่อเกษมเขมโก ก็ต้องบอกว่ายังทันท่านปลุกเสกนะครับเพราะว่าหลวงพ่อเนี่ยท่านได้มรณภาพเนี่ย ปีสองห้าสามเก้าในราคาเล่นหากันสภาพนี้ก็ ห้าร้อยบาท ถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กก็อาจจะอยู่ที่ สามสี่ร้อย บาทปัจจุบันนี้นะครับ แต่ถ้าหลังจากนี้ก็ไม่ทราบเพราะว่าปัจจุบันอย่างที่ผมพูด นะครับราคาก็ของหลวงพ่อค่อนข้างที่จะขยับเพื่อนๆก็ดูกันให้ดี นะครับ ก็เวลาเช่าหากันแล้วนี่ผมว่าในอนาคตข้างหน้า ก็อาจจะมีเก๊ออกมานะครับก็จะมีการปั๊มตรงนี้คำว่าเขมโกนะครับ ด้านซ้ายอาจจะเป็นซ้ายหรือเป็นขวาเพื่อนๆดูแล้วกันนิดหนึ่ง ก็เป็นการปั๊มขึ้นมาก่อนแล้วก็มากดทีหลัง นะครับ เขียนว่าเขมโก เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองขยายเพื่อนๆดูนะครับ ดูนะครับต้องคมๆหน้าตาคมๆแบบนี้นะครับ ริมฝีปากแบบนี้ดู ใบหน้าของหลวงพ่อค่อนข้างที่จะสดชื่นรอยยิ้มสวยนะฮะ สวยงามรอยยิ้มแบบสดสดชื่น นะเส้นหน้าผากจะต้องคมชัด โหนกคิ้วอะไรต่างๆต้องคมชัดนะครับ มิติต้องมี นะ เพื่อนๆก็ลองดูแล้วกันถ้าเจอก็ ไม่แพงก็หาเช่าไว้ได้ ส่วนด้านหลังก็ จะเขียนว่าครบรอบนะครับ ครบรอบแปดสิบ ปี นะครับ ด้านข้างนี้ไม่สามารถมองเห็นเพราะว่า ได้หุ้มกรอบไปแล้ว ก็เพื่อนๆลองสังเกตดูแล้วกันบางทีบางองค์เนี่ยอาจจะไม่มีการปั๊มก็เป็นไปได้สำหรับองค์นี้ถ้าเพื่อนๆดูดีนะครับ นี่เป็นการหุ้มมาจากวัดเลย นะครับจะมีเล็กและใหญ่ ทรงระฆังเป็นพระเนื้อผง ถ้าเพื่อนๆเจอก็หาเช่าเก็บไว้ได้ นะครับ เก๊ผมยังไม่เคยเห็น นะดูความลึกดูมิตินะครับ ดูที่พื้นนิดนึง ดูที่พื้นนิดนึงด้านใน ความคมเนื้อหามวลสาร นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าพอมีประโยชน์ก็กดติดตามครับผม ขอบคุณมากนะครับ